ก็ เบื้องต้นนะคะ ทองวันนี้วันศุกร์เนาะตอนแรกเหมือนว่าเขาจะลงใช่ไหมคะเขาแบบไป retest ตรงโซน 2530เนี่ยบ่อยๆบ่อยมากๆเลยใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ย ด้วยความที่ว่าโดยภาพรวมแล้วอะค่ะในส่วนของ low เองเนี่ยมันยังไม่ต่ำลงเลยนะคะมันสูงขึ้นสูงขึ้นตลอดเนาะซึ่งลักษณะอย่างเงี้ยนะคะภาพรวมเนี่ยมันก็มองว่าเออมันเป็นการแบบว่าบีบตัวนะคะซึ่งแบบทำลักษณะคล้ายๆกับว่า pattern triangle เนาะมันก็เลยทำให้กราฟอะค่ะอาจจะดีดขึ้นไปนะคะถ้าเกิดว่าเขาทะลุตรงโซน 2530 ได้แล้วนะคะค่ะกราฟมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปได้อีกนะคะแล้วก็ เบื้องต้นอะ ถ้าเกิดว่าเราเห็นเนาะเราจะเห็นว่าเขาเป็น pattern สามเหลี่ยมตรงนี้ใช่ไหมคะก็เราก็ลอง ตามแบบว่า เทคนิคเนาะเราก็ลองวัดดูก็ได้ว่าตรงโซนนี้ ตรงโซนนี้นะคะตรงโซนบริเวณที่ดันราคาเขาขึ้นมาพักตัวเนี่ย เขาวิ่งเขาดันมาด้วยแรงระยะทางเท่าไหร่นะคะเราอ่ะเดี๋ยวเราก็ลองวัดดูเนาะลองวัดดูเนาะว่าอ่ะจากโซนนี้นะ โซนนี้ถึงโซนนี้นะคะเขาวิ่งมาประมาณ 8,000 จุดนะคะก็มีโอกาสที่ ตรงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าน้องทะลุไปจริงๆนะคะถ้าเกิดน้องทะลุไปเนาะนี่ก็มีโอกาสจะทะลุไปจริงๆนะเพราะว่าตัวโซนราคาเองเนี่ย เขาก็ มาอยู่นะเพราะว่าแรง buy นะคะไม่ drop เลยเนาะก็คือพยายามกดก็กดไม่ลงนะคะแล้วก็โดยภาพรวมเนาะวันศุกร์ก็เห็นว่าน้องเขาบีบตัวเป็นรูปแบบสามเหลี่ยมนะคะก็มีโอกาสจะไปถึงถ้าเกิดว่าเขามาตามแรงที่เขาส่งมาจริงๆนะก็มีโอกาสไปถึง26ได้เหมือนกันนะคะก็ลองดูว่าถ้าเกิดว่า น้องทะลุไปจริงๆนะคะเราก็ follow buy ตามจากโซน 2530 ไปได้นะคะเนาะรอดูสักประมาณ2ทุ่มนะคะถ้าเกิดว่าเขามีการทำให้เราเห็นชัดเจนว่าเอ้ยฉันจะไปแล้วนะคะก็เนี่ยมันจะมีจุดให้เราได้ follow เล่น buy อยู่นะคะก็เป็นโซนประมาณนี้ โซนประมาณนี้นะคะโซนประมาณนี้นะคะก็สามารถที่จะพิจารณาการ buy ได้ถ้าเกิดน้องลงมานะคะถ้าเกิดว่าน้องลงมาแล้วก็มีการกลับตัวให้เราเห็นนะคะมีการกลับตัวให้เราเห็นเนาะก็เราก็ buy ขึ้นไปได้นะคะ ใช่ได้อยู่ไหนเนี่ย <laughs> ไหนอะโอเคนี่สมมติน้องมีการย้อนกลับตัวลงมาตรงโซนบริเวณนี้นะคะก็พิจารณาในการ buy ขึ้นไปได้นะคะก็เราไม่สามารถทราบได้ชัดเจนหรอกว่าเขาจะไปถึงโซนบริเวณไหนนะคะก็อาจจะต้อง ลองพิจารณาในการเก็บดูเนาะวันศุกร์นะคะลองพิจารณาในการเก็บดูเนาะลองดูว่าเอ้ยเป็นสัก25 25 2562ก่อนไหมแล้วก็ TP 2ถึงไปโซนสัก2617อะไรอย่างเงี้ยนะคะประมาณนี้เนาะฝากไว้นะคะก็ขอให้โชคดีในวันศุกร์นะคะ